Good morning everyone นะครับพบกับนาย Guardian เดียนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า The Tiny Big Grandpa Leftover นะครับเพิ่มอีกแล้วนะครับมึงเพิ่มตลอดเวลานะครับ เราจะไป continue นะครับกับด่านที่มีชื่อว่า Unusual Dit Trap อะไรวะ โอ้มึงจะแต่งตัวอักษรให้มันอ่านยากทำไมเนี่ย ดิทแบนนะครับดิทแบนนะครับอ่านมัวซั่วนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกับด่านนี้กันเลยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็เจ้า Big นะ ยกทั้งปราสาทขึ้นมานะครับยกทั้งโบราณสถานขึ้นมา โดยเห็นมันอยู่ข้างบนนะเห็นไหมครับมันอยู่ข้างบนนะครับ มันอยู่ข้างบนนะครับตรงจุดนี้นะฮะ อุ้ย ลงล่างได้ปะวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ขอลงไปดูหน่อยข้างล่าง อุ้ยเสียววาบเลย มันต้องมีอะไรข้างล่างนี่ครับ โอ้ โอ้ my god เฮ้ย เย้ สัตว์ เอ้ย แหลกสลายเป็นผุยผงล่วงว้าวว้าว แตกเลยไอ้เหี้ย ซน ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เหรอวะ ทำไมอ่ะ ทำไมดึงไม่ได้ เงียบ สวยงามดูดีมีชาติตระกูลมาก เหมือนนี่ ฮ่าฮ่า ไม่น่ามีอะไรนะ เฮ้ยอะไรวะ ประตู นายะนายะแล้วนายะแล้ว นายะแล้วมานี่ดิไอ้เหี้ย ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ นายะนายะสำคัญนายะสำคัญ เรารู้มันต้องมีอะไรแปลกๆนะครับ ค้นหาปริศนาอ๋อปริศนา เฮ้ย นั่นไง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  นั่นไงนั่นไง นั่นไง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  นั่นไงของมาโอ้ จะติดอะไรนักหนาอุ้ย เชี่ย ว้าว Bounding Stone ครับหินแห่งความน่าเบื่อนะครับ ทำไมพวกมึงเยอะงี้วะ หมั่นไส้วะ ไม่ไหวไม่ได้ฆ่ามันอยู่ไม่ได้นะครับเรารีบไปดีกว่าก่อนที่ผมจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อุ้ยอุ้ย กระตุกกระตุกทำไมล่ะ ทำไมต้องกระตุกล่ะ อ๋อกระตุก โอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอเคดีขึ้นดีขึ้นอ๋อเย่เย่เย่ โอ้มาไม่เต็มเต็มโบ เยียบ ไม่ใช่ดิวะไม่ใช่ดิวะ เออต้องงี้นะครับ เย่เย่ Come on ฮ่าฮ่ามาแล้ว ฉันจะปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย Tiny พูดนะครับ มาสิวะ ฉันคิดว่าคุณเป็นไอเดียที่ดีนะ จะมาขึ้นมาเนี่ย ตายซะมึง โอ้ต้องทำยังไงกับ stone กับหินพวกนี้ดี I hope ฉันคิดว่าน่าจะมีทางนะ Now go to find spot you can climb you can คุณสามารถปีนขึ้นไปสูงๆได้นะ Maybe มันอาจจะอยู่ด้านหลังก็ได้นะครับก็โอ้ยมา เฮ้ยไอเนี้ย เย้ ว้าว ใช่เหรอวะ อุ้ย ไม่รู้แต่คิดว่า ต้องใช่ดิ เอ้ย แววมา ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยเชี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 ย เฮ้ยทำไมมันตอบไม่เอา โอ้ ไอสัตว์ อู้แย่ว่ะ เชี่ยแม่งตัดไม่ได้อะ ห้องด้องนี่ไงเรา เอาชิบหาย โอเค กูไปละ แย่ว่ะ จรวดแม่งแรงเกิน ไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปดิ เออนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ Come on Woohoo อ่า Yes sir เยี่ยม เมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้ยจะจบแบบนี้ ไปดิไปดิหัวมงหัวมงหัวมง เออ Tiny โอเค ร็อกมากครับคุณนะครับ อุ้ย เอออย่างนี้ดิวะ ร็อกเกินไปขึ้นไม่ได้ Come on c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 ome on กูว่าโดดไม่ถึงนะ อ้าวมันจะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ก่อนนั้นตัดไอ้นี่ไม่ได้เหรอ ตัดไม่ได้เหรอวะ ไปไงอ่ะ โอ้ยเชี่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 ย ฮึบอ่ะ ฮึบอ่ะโอ้ยขึ้นได้เว้ย มานี่ บากะ เย้ ฮ่าฮ่า โอเค ลงมาข้างล่างอ๋อเย่เย่ เยอะไปวะ กูเห็นนะกูเห็นนะ มานี่ เปิดเพลงหน่อยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เริ่ม โอ้ยเฮียโอ้โหเริ่ม แบบว่ากูเห็นทางแล้ว เชยเฮีย Big แม่งจังไรวะ จังไรมากนะครับ แม่งฆ่ากันอย่างนี้เลย แบง ฮาร์ดชา โอเค ฮ่าฮ่า ลากมานี่ นะครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีประโยชน์ในแนวนอน Come on โช โอ้โหฉลาดอะไรเช่นนี้วะ ไม่เคยพบคนฉลาดอย่างกูมาก่อน เฮ้ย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 หลบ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 แย่ เฮ้ย โอเค I see นะครับ โอ้ย เนี่ย เฮ้ยจ้ะ ว้าวเข้ามาแล้วโอ้ Hidden Secret Room นะครับเงียบจังเลยนะครับ เงียบจน ไปไงอ่ะ โอเค แบง เย้ แบงอ๋อมาเจอเยี่ยม อุ้ย ข้างล่างก็ไม่ต้องบอกเลยว่าตกไปจะเป็นยังไงฮะตายหานั่นเองนะ เฮ้ยจะมาแบบโอ้ยเฮีย รอดได้ไงวะเอ้า อุ้ยเพลง ครับ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นทางมาเก็บเทปเหรอ แค่นี้เหรอ บายบายท้องฟ้า ได้เพลงมาแล้วโอเค เทปแม่งหลอกได้เพลงมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาหาทางไปต่อนะ งั้นดิวะ เย้ ยังไงอะ ไม่น่าถึงโอ้นั่นไง เห็นแล้วล่างล่างล่าง เย้ Come on โอ้จะรีบโดดไปไหน Fuck you นะครับผมก็เป็นพวกรีบโดดนะรีบโดดซะเหลือเกินนะ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับก็ตกชิบหายไว้ป่วงนะครับไม่ต้องผ่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องผ่านด้วย ไปดิวะ Come on ไปดิเอ้ยนั่นแหละพี่น้อง ไปเลย เย้เย้ ฮัลโหล Come on โอเค ปลอดภัยอย่างนี้นี่ปลอดภัย เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เพลงแม่งดังเกิน ดังจนไม่ได้ยินอะไรเลย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ไอสัตว์ แม่งมึงโหดเนี่ย Easy way up I accept that ยังไงวะเนี่ย กูรู้แล้วว่า easy กูเหนื่อยเนี่ย มานี่ โยกซ้ายโยกขวา มานี่ come on ตื้อดื้อดื้อฮึ โอ้ยเอ้ยไม่ต้องจะเพิ่งไปเดี๋ยวตกชิบหายไปป่วง ดันก่อนดันก่อน ไม่ใช่ดิก็ตรงแล้วนี่ เออ let's go รุ่นเย้ เยี่ยมมาก แบง เย้ วู้ฮู้ ว้า โอเค ไหนต่อวะ อ๋อฮะ อุ้ย Why you are so slow อะไรอีกอะ อุ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วมันโอ้พระเจ้า อุ้ยเชี่ย สัตว์ โอ้ เชี่ยเอ้ย ไม่เอาไม่เอามึงละหินเหินเลยเนี่ย เชี่ยตกใจเลย เอออุ้ยไปอย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปไกล ไปต่อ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  ไอเสาเชี่ยนี่ยังไงเนี่ย ไปดิเอ้ย กำ อุ้ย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 ไม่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  อย่านะเว้ย เออนั่นแหละนะครับ อีกแล้วนะ ประตูประตูประตู ประตู ประตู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  มาไหมมาไหม มาไหม ลงมาไหม ลงมาไหมลงมาไหม เออนั่นแหละ ว้าบักกะ See you again แล้วกูจะไปยังไง เยี่ยม เฮ้ยจะเฮ้ยจะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ โอเค อ้าว สัตว์ ยังไงวะเนี่ย โอเค ว้า แบงตายห่าไปแล้วตัวหนึ่ง ฮะจ้าเออ มาริโอ ไอ้แสดโอ้ แย่ว่ะ อยากจะ หัวเราะเป็นภาษาอิตาลี อยู่ไม่ได้จริง วู้ฮู้ โอ้ไม่ได้เลย ชิบหายละ ตัดสูงไปว่ะ มานี้ลงไปเลยไปนู่นไปไกลๆนะครับ วู้ฮู้ วัจะ ไม่ได้วะ ขึ้นมา ไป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  ว้าเอา อีกแล้วอ่ะชอบโดดไวเกิน โอ้ยไม่ได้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  ไปดิวะไปดิวะไปดิวะเอ้ย ตายห่าแล้วตัว เช่เช่เช่ ไปเลยอ้าวแย่ว่ะ ไปดิวะ ไปดิวะ ครับกูตายห่าอีกไปดิวะ นั่นแหละ ยิ่งใหญ่มาก โอ้อก็อดเพจ อันนี้เป็นเพจ สถานที่ของพระเจ้านะครับ หายหมดอ้าว ยังไงยังไง ไปไงวะ ไม่มีอะไร แล้วกูจะข้ามไงวะ ขอตายแล้วไปดูว่าผ่านยังไง มันไม่มีวิธีขึ้นข้างบนนะ มัน วิธีขึ้นข้างบนมันไม่มีจริงๆนะ อยากตาย วิธีขึ้นข้างวิธีไปฝั่งนู้นก็นี่ไง นี่ไงแล้ว มานี่มานี่ มานี่ เยิบ Come on พระเจ้าพระเจ้าอุ้ย สัตว์ แบง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ลงมานี่เลยมึง ลงมานี่เออ ลงไปเลย โอ้โหฉลาดตั้งนานเลยครับผม ฮ่าฮ่า วู้ฮู้ อุ้ยเร็ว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  โอ้ย ฉลาดตั้งนานเลยครับผม ไปใกล้ๆ เย้ มาใกล้ๆพี่จ๊ะน้องสาว เฮ้ยไม่ใช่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  ชิบหายแล้วมานี่มานี่ เออนั่นแหละโอ้ย ตาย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  ถูกต้องนะครับ ถูกว่างว่างเออ come on เข้าประตู Big Dam โอ้ประตูประตูประตู เชี่ย แดมพ่อแดมแม่งอ่ะ Oh no that's close enough นะครับเข้าใกล้ทุกทีแล้ว โอ้ ยเชี่ย ตะคลั่ง อะไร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 โอ้แค่ตกแค่นี้ตายอะไรวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรวะ มันมึงตายอะไรง่ายขนาดนั้น เออ ลงไปเลย เพชรละเว้ยเอ้ย ดึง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  ดึงดึงดึง อ้าว ไม่ใช่ประตูเหรอวะ อะไรวะ เฮ้ยเอ้ยโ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 อ้ย วู้ ว้าว เย้เย้ Come on Woohoo Bang Okay Come on Hello เย้เย้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย Just โอเค เย้ ไกลแล้วเว้ย เฮ้ยไม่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  โอเค เฮีย Big อยู่ไหนเนี่ยโอ้จะถึงแล้วถึงแล้วเย้อ้าว ยังไงวะ อ๋อไอ้เฮียเดินวนทำไมเนี่ย นี่ไง วู้ฮู้ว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 ู้โอเคไม่ได้ มานี่ และพี่น้องพ้องฝูง ต่างมาดูรายการสุขสันต์ เจ้าคุณทอง ไปไหนวะนั่น ว่า เย้เย้ นี่ดิวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปลนอย่าลนอย่าลน อย่าลนอย่าลน ฮัชะ ไกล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  ฮัชะ ว้าอย่าอ้าเช่ โอเค Come on here Big เอา ทำไมคุณไม่เท่ซะเลยนะครับคิดว่ามันจะมาตายหรือไงนะครับมาจับมึงไม่ได้มาตายเนี่ย ไม่ได้วะ ต้องมีทางเข้าดิวะ อ๋ออยู่ไหนเนี่ย วิธีมันพูดอะไรวะเอ้ยเอ้ยตัดได้ตัดได้ เอ้ย เอ้ยนั่นแหละ ว้า แบง แบงแบงแบง ว้า ยังไงอ่ะ หล่นไปดิช้าเสียเวลานะครับ หล่นมาหล่นมา เออนั่นแหละ แป้ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงวะเนี่ยเอ้ยลงมา โอ้ แบก ว้าว โอ้โห เละอย่างนี้ เละอย่างนี้ ชิบหายแล้วตัดซะไปเลยให้หมดเลย เออมันให้ตัดเป็นท่อนๆเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนไม่ใช่ตัดอย่างนี้ แม่จ๋า แย่ว่ะ เอออย่างนี้อย่างนี้ต้องอย่างนี้ เออเยี่ยมยอดกระเทียมดองนะครับผม ไอ้ยะโอ้ยเชี่ยเชี่ย คือปะ เฮ้ยจ้า ไม่ได้จริงๆเฮ้ยจ้าเออโอเค โอเค ไปใกล้ๆว้า โอ้เย่เย่ ฮ่าฮ่า อุ้ยเฉียงมาเลยเฉียงมาเลย โอ้ยสัตว์ ไปไกลๆตีน ไปไกลๆตีน อุ้ยเชี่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 ย สัตว์เอ้ย เออ เออฮะอ่าฮะ ไปหามุมตัดดีๆกันดีกว่า โอเคเนี่ยน่าจะดีแล้วนะ ลงมา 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 ลงไปเลย ลงไปเลย เย้ bye bye ฮ่าฮ่า โอ้ยทีเดียวถึงเลยอ่ะ เฮ้ยแจ่มว่ะ ทีเดียวถึง ทีเดียวถึง Goodbye baby.